จังหวัดบึงกาฬนี่น้ำโขงสูงสุดในรอบปีครับทะลุ 13 เมตรล้นทะลักท่วมลานพญานาคชาวบ้าน4 อำเภอได้รับผลกระทบครับ นี่แหละครับจังภาพที่เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับผมระดับแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดบึงกาฬเช้านี้ครับวัดได้ 13 เมตร 10 เซนติเมตรครับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี่ 30 เซนติเมตรถือว่าสูงสุดในรอบปีนี้เลยครับปี 2567 โดยเมื่อเดือนที่แล้วนะครับระดับน้ำโขงนี่สูงคือกันแต่ว่าบ่สูงปานนี้ครับสูง
ค่ะ
12 เมตร 60 เซนติเมตร ส่วนที่บริเวณลานพญานาคตำบลปากคาดอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนี่จุดนี้บ่มีจุดวัดระดับน้ำครับ
ค่ะ
ชาวบ้านเพิ่นใส่วิธีสังเกตระดับขั้นบันไดเอาที่อยู่
อืม
ริมแม่น้ำโขงนะครับซึ่งน้ำโขงได้ไหลเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมถนนบริเวณลานอเนกประสงค์ลานพญานาคและก็ชุมชนลุ่มต่ำที่อยู่ติดลานพญานาคในเขตเทศบาลตำบลปากคาดระดับน้ำก็สูงตั้งแต่ 10 เซนติเมตรไปจนฮอด 50 เซนติเมตรนะครับซึ่งทางเทศบาลตำบลปากคาดก็ได้นำกระสอบทรายแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ติดกับลานพญานาค 20 หลังคาเรือนครับใส่ป้องกันน้ำท่วมครับนอกจากนี้ระดับน้ำกำลังเริ่มเอ่อล้นไหลเข้าท่วมถนนริมแม่น้ำโขงตั้งแต่ลานพญานาคไปจนฮอดบ้านท่าสวรรค์ระยะทางนี่ 1.5 กิโลเมตรกิโลเคิงล่ะครับคุณผู้ชมขณะที่ชาวบ้านก็เริ่มขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงแล้วก็ขนย้ายออกนอกพื้นที่ไปไว้ในที่ปลอดภัยแล้วครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากในพื้นที่อำเภอปากคาดแล้วนะคะยังมีพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬ
ครับ
อำเภอบุงค่าค่ะอำเภอบึงโขงหลงนะคะที่ได้รับผลกระทบจากแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นค่ะไหลเข้ามาตามลำห้วยสาขาท่วมบ้านเรือนนะคะพื้นที่การเกษตรรวมไปถึงถนนทางเขาหมู่บ้านนี่ท่วมสูงเลยค่ะบ่สามารถสัญจรไปมาได้นะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทั้ง4อำเภอค่ะที่อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขงนี่ล่ะส่วนพื้นที่อำเภอเซกาอำเภอพรเจริญอำเภอศรีวิไลก็ได้รับผลกระทบคือกันแต่ว่าปริมาณน้ำนี่สิบ่หลายปานใดนะคะในคืนเดียวนี่อยู่ที่170มิลลิเมตรนะคะส่งผลให้บ้านเรือนพืชสวนไร่นาเขาเพิ่นนี่สวนยางพาราสวนปาล์มนี่ก็เสียหายไปตามๆกันนะคะ
ครับ อืม อืม
แสดงว่าเมื่อคืนนี่ตกทั่วเลย
แม่นครับ
นะคะทั่วยาวลงไปนี่ล่ะเป็นตะห่วงตั้งแต่เชียงรายลงมาแล้วน้ำโขงก็ไหลลงมาอยู่แล้ว
ครับ อืม
บาดนี้เฮามาเจอน้ำฝนอีกนะคะเนี่ยก็ซอยกันขนสิ่งขนของขึ้นที่สูงนะคะ
ครับ